ไอ้พวกด้อมส้มชังชาติฮะกรี๊ดสลบอ่ะอ้ายจะไปยืนเคารพธงชาติกันได้ยังไงอ้ายนี่เป็นภาพคนยืนเคารพธงชาติที่ถนนข้าวสารนะฮะโอ้พร้อมใจกันยืนพร้อมใจพร้อมเพรียงกันรักประเทศชาติมากนะครับ <laughs> นะโอ้ก็เกิดขึ้นหลายๆจังหวัดนะหลายๆจังหวัดก็เปิดเพลงชาติกันแล้วก็ยืนกันอย่างนี้แหละ ไอ้พวกชังชาติไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะนะบางคนบอกโอ้ยก็ไม่ได้ชังชาติหรอกก็ชังประยุทธ์ก็ไม่ได้ชังชาติ โอ้นะไม่ชังชาติอะไรไอ้พวกด้อมส้มมันจะไปนอนชู3นิ้ว เคารพเพลงชาติอยู่เลย นะ นะครับเขาไม่เรียกว่าชังชาติเหรอ นะแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าชังชาติเหรอนอนเนี่ยไอ้พวกเด็กจุฬาเห็นไหมที่มันนอนเคารพธงชาติอ่ะ มึงจะเป็นทำไมจะต้องนอนเคารพธงชาติไม่ทราบนะ เนี่ยเขาเรียกว่าชังชาติไหมล่ะ นะครับและไอ้ที่อะไรนะบอกโอ๊ยถ้าเป็นเพลงอื่นนะไม่แน่อะไรเงี้ยเพลงไหนเหรอเพลงสรรเสริญหรือไง นะไอ้พวกชังชาตินะครับไอ้พวกชังชาติโอ้เพลงชาติอะยืนเคารพอยู่แต่เพลงสรรเสริญไม่แน่ไม่ยืนหรอกอย่างเงี้ยเหรอ พวกชังชาตินะครับ จะเพลงชาติเพลงสรรเสริญก็ควรจะยืนหมดแหละ ไม่ใช่ว่าเพลงสรรเสริญแล้วกูไม่ยืนหรอกกูจะนั่งเพราะกูชังเจ้าล้มเจ้า นะก็เหมือนที่มันไม่ยืนในโรงหนังอะนะพอเพลงสรรเสริญมากูจะนั่งสบายๆกูจะนั่งเฉยๆ กูขาพิการกูไม่ยืนหรอก นะเหมือนกันแหละครับ คุณไม่ให้เกียรติคนอื่นคุณไม่เกียรติสถาบันก็คือคุณก็นั่นแหละชังชาติชังเจ้าชังสถาบันก็คือชังชาตินั่นแหละ เพราะถ้าไม่มีสถาบันจะมีชาติประเทศชาติได้ยังไง บางคนบอก สถาบันไม่ได้รบซะหน่อยไพ่ตั้งหากไปรบเอาแล้วถ้าเกิดไม่มีสถาบันเป็นศูนย์รวมใจเนี่ยประชาชนมึงจะไปรบได้ไหม ก็เหมือนสมัยที่อะไรพระนเรศวรกู้แผ่นดินอ่ะถ้าไม่มีนเรศวรเป็นผู้นำอ่ะมึงจะให้ใครเป็นผู้นำไปรบวะถามจริงๆเถอะ บอกไอ้ไพ่คนไหนมันจะเก่งกาจสามารถขึ้นไปเป็นผู้นำได้ ฮะ ไพ่คนไหนมึงจะไปตีรบชนะได้เอาถามหน่อย มันก็ต้องมีผู้นำกองทัพนะฮะก็คือสถาบันกษัตริย์นี่แหละ นะฉะนั้นนะครับใครที่บอกว่าเขาไม่ได้ชังชาติไม่ได้ชังชาตินี่คือนะไอ้พวกไม่รู้เรื่องรู้ราว นะ นะไอ้พวกชังชาติก็คือชังชาติไอ้พวกชังสถาบันก็คือชังสถาบันก็คือพวกเดียวกัน เข้าใจไหม ฉะนั้นเวลารักประเทศชาติก็ควรจะรักสถาบันด้วยไม่ใช่กูจะรักประเทศชาติกูจะรักแต่ประชาชนแต่กูไม่รักสถาบันอย่างเงี้ยไม่ได้ ถ้ามีแต่ประชาชนมันก็ไม่มีหรอกครับประเทศชาติอะนะ มันมีแต่ประชาชนก็จะเป็นอย่างพม่านู่นน่ะ ต่างคนต่างฝ่ายต่างฝ่ายต่างรบกัน นะแย่งแผ่นดินกันน่ะ มันจะแตกเป็นเหล่าเป็นกอกันไม่รู้กี่เผ่ากี่พันนั่นน่ะ นะ เราประเทศชาติไม่มีสถาบันดินะครับรับรองว่าประเทศชาติไทยเรานะจะแตกเป็นเสี่ยงๆเห็นไหมทหารที่เขาไปรบอ่ะนะครับเขารบเพื่อบ้านเพื่อเมืองกันทั้งนั้น ไอ้ทหารที่ อะไรนะไปรบสงครามเขาค้อ นะ ถ้าเกิดว่าเขารบแพ้นะโอ้โห คอมมิวนิสต์ยึดประเทศแล้ว นะ นะครับ เพราะทหารเขามีสถาบันเป็นจุดรวมใจของเขาเป็นจุดยึดเหนี่ยวของเขาเขาถึงต่อสู้มาได้เห็นไหมร.9 ร.10เนี่ยท่านส่งไปให้กำลังใจถึงแนวหน้าเนี่ยเห็นไหม ทหารก็บอกเลยถ้าผมไม่รบชนะเขาค้อนะป่านนี้เวียดนามมันมายึดประเทศไทยแล้ว มันผ่านหนองคายมันผ่านอะไรมานะมันผ่านตรงเพชรบูรณ์มาได้เนี่ยมันยึดเขาค้อเสร็จมันยึดประเทศไทยแน่
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ